นิทานเรื่องผีพราย เป็นนิทานแบบไทยๆ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีผีพรายเป็นผีที่ชอบกินของดิบๆ มักจะชอบเข้าไปสิงอยู่ในร่างของคนที่ป่วย กลางวันผู้ป่วยที่ถูกผีพรายสิงจะลุกไม่ได้ นอนซมตลอดวัน แต่พอกลางคืนจะมีชีวิตชีวาเหมือนไม่ได้เป็นอะไร เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้ๆ บ้านของผู้เล่า มีชายคนหนึ่งชื่อว่าพ่อหนานนวล แกป่วยมาประมาณ 15 วัน อาการไม่ดีขึ้นเลยจนลุกไปไหนไม่ได้ และมักชอบกินแต่ของดิบ เช่นลาบ ลู่ ทำให้ญาติพี่น้องต้องลำบากใจอย่างยิ่ง ตอนกลางวันแกจะนอนซมตลอดไม่พูดอะไรเลย พอตอนกลางคืน พ่อหนานนวลมักจะทำอาการแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกญาติพวกที่มาเฝ้าไข้เสมอ พอตอนดึกญาติพากันหลับแกจะลุกขึ้นมาเดินตามบ้าน บางครั้งก็ลงไปทางเล้าไก่เพื่อจะจับไก่กิน ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเรียก แกจะล้มตัวลงนอนทันทีเดินต่อไปก็ไม่ได้ ญาติต้องหามไปนอนที่เดิม เป็นอยู่เช่นนั้นหลายสิบวันญาติต้องไปหาหมอทางไสยศาสตร์มาทำพิธีไล่ผี เรียกว่าตัดพราย หมอที่มาทำต้องเก่งจริง ทั้งนี้เพราะวิญญาณของคนป่วยนั้นได้ออกจากร่างคนป่วยไปนานแล้ว แต่ที่อยู่ได้นั้นเพราะวิญญาณของผีพรายนั่นเอง ขอขอบคุณครับที่รับชม เรื่องเล่าผีพรายแบบสั้นๆ สำหรับเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องผีของไทย